สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Termite Channel อีกแล้วนะคะ ก็คือเรากลับมาทำ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ก็มีคนอยากให้ทำด้วย เราก็เลย ทำดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ แต่ว่าเราเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเรียนเสร็จเลยนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูช่วงพักนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสักพักก็ต้องเรียนต่อแล้ว ก็ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเล่าประสบการณ์นะคะ ที่เราเจอมากับตัวเลยก็คือ แบบมันเป็นเกี่ยวกับ เฉียดตายที่สุดในชีวิตนะคะ ก็มาเริ่มเล่ากันเลยค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ ประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี พอไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีสวนน้ำสวนสนุกเล่น มันก็คือไปล่องแพค่ะ มันก็จะมีบ้านตรงที่แพใช่ไหมคะ แล้วก็เราอะอยู่บ้านที่แพที่มันอยู่ใกล้ๆกับ เครื่องเล่นนะคะ มันจะมีเครื่องเล่น แต่ว่ามันต้องว่ายน้ำไปหรือว่าแบบขับเรือไปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็คือเราก็ไปกับพี่เรา ก็เลยพากันแบบนั่งเรือไปตรงเครื่องเล่น พอไปถึงแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีโฟมอะค่ะ มีโฟมที่มันเป็นแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นั่นแหละ มีโฟมที่มันเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ ก็คือมันก็สามารถเหยียบได้บนน้ำ เหยียบโฟมนั่นแหละ พอเราเหยียบไปเหยียบมาเราก็ไปเล่นสไลเดอร์อันนึง ซึ่งตรงนั้นอ่ะ มันจะมีสไลเดอร์มันจะมีที่เกาะใช่ไหมคะ ที่เกาะแบบ ขึ้นไปอ่ะ เหมือนเป็นบันไดอ่ะ มันมีบันไดแต่ว่าเราใส่เสื้อชูชีพอยู่นะคะ แล้วเราก็เลยแบบไปเล่นเครื่องเล่นอันนั้น เพราะว่ามันอยู่ใกล้ มันไม่ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีบันไดที่เกาะอะค่ะ เวลาปีนขึ้น ใช่ เราก็เลือกเล่นอันนี้เพราะมันใกล้ พอปีนขึ้นเสร็จแล้วนะ คือมันลื่นมากๆอะทุกคน มันลื่นแบบลื่นมากๆ แล้วเราก็เกาะตรงข้างๆ พอเกาะปุ๊บ แล้วตีนเราอะมันก็แบบไถลลงข้างล่างก็คือลื่นลงมาเลย พอลงมาใช่ไหมคะ เครื่องเล่นอะมันคือสไลเดอร์ทางขึ้นใช่ไหม มันก็จะมีแบบว่าเชือกอะผูกไว้กับตรงนั้นอะ พอผูกไว้กับตรงนั้นใช่ไหม มันก็จะมีเชือกหลายๆอันเลยที่แบบหนาๆมากๆ เราก็ตกลงไปในเชือกที่แบบ มันเยอะมากอะ เชือกระหว่างโฟมกับเครื่องเล่นนะคะ มันต่อกันใช่ไหม มันก็ต้อง ตกลงไปในนั้น แล้วคือตอนนั้นเราอะ ตอนนั้นผู้ปกครองเราก็อยู่ทุกคนเลยนะคะ ก็เล่นกันอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ตกลงไปปุ๊บ แล้วมันหัวเราอะก็ไป จมลงไปในน้ำนะคะ ซึ่งใส่เสื้อชูชีพอยู่มันก็จะมีแรงดันขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็ดันขึ้นมาอยู่แต่ว่าหัวไปติดกับโฟมที่เราบอกว่ามันวิ่งเล่นได้อย่างเงี้ย มันติด แต่ทีนี้เราก็แบบทำอะไรไม่ออกแล้วก็คือตอนคือเกือบตายแบบหายใจไม่ออกมากๆอ่ะ คือติดไปนานมาก เราก็เลยเอามือแบบยังไงอะ เอาปัดออกให้ตัวเราอะผลักไปอีกทางนึง ซึ่งมันจะได้ออกจากโฟมตรงนั้น เราจะได้แบบ ผุดขึ้นมาอะไรอย่างนี้ พอเราออกจากโฟมได้ใช่ไหมคะ เราขึ้นมาคือแบบทุกคนคือแบบตกใจมาก แล้วคือตาเราอะก็ ก้มแบบ ดำน้ำลงไปหาเขาแล้วอะคือแบบนั่นก็คือแบบประสบการณ์ที่แบบเฉียดตายสุดๆนะคะ คือตอนนั้นแบบ รู้สึกเหมือนจะตายแบบหายใจไม่ออกมากๆเลยอะนี่แหละ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ หลังจากนั้นก็คือไม่กล้าเล่นเครื่องเล่นนั้นอีกเลย นั่นแหละค่ะ ประสบการณ์เราก็มีแค่นี้ คือเราจะเล่าแบบกุกกุกกุกกะตุกกุกกะกะกุกกุกกะอยู่ด้วย ก็คือไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็แค่จะมาบอกทุกคนว่าเรากลับมาทำช่อง YouTube แล้วนะคะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมมาดูเรา แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย